สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST ที่นี่คือพื้นที่ของเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เรื่องจริง ตำนาน หรือเรื่องที่ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คืนนี้มีเรื่องเล่าที่อยากให้คุณฟัง เรือสำเภาลำหนึ่งกำลังลอยกลางทะเล กลางคลื่นที่กำลังแปรปรวน ท้องฟ้าดำสนิทเหมือนราตรีนิรันดร์ ผู้โดยสารบนเรือล้วนสิ้นหวัง จู่ๆ ชายชราผู้หนึ่งลุกขึ้นยืนและเดินลงทะเล ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะพวกเขาเห็นกับตาว่าน้ำทะเลเค็มขุ่นรอบตัวเขา กลายเป็นน้ำจืดใสสะอาด เขาคือหลวงปู่ทวด มีตำนานเล่าขานกันมาเนิ่นนาน จากปากของชาวใต้ สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา บ้านไม้ใต้ถุนสูงตั้งเรียงรายอยู่ริมทะเล ท่ามกลางเสียงลมที่พัดแรงและคลื่นที่ซัดสาดไม่ขาดสาย ในหมู่บ้านนั้นมีเรื่องราวที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกกับลูกหลานเสมอว่า ท่านล่องเรือแล้วเกิดพายุ ให้เรียกชื่อท่าน ขอให้ท่านคุ้มครอง ท่านคือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระมหาเถระผู้เรืองวิชา ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนทั่วทั้งภาคใต้ ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของท่านแน่ชัด แต่เล่ากันว่าสมัยยังเด็กท่านมีชาติกำเนิดต่ำต้อย เป็นเพียงลูกชาวนา เมื่อพ่อแม่เสียชีวิต ท่านถูกเลี้ยงดูโดยญาติในวัดเล็กๆ ริมเขา เด็กชายในวันนั้นมีดวงตาเรียบสงบกว่าผู้ใหญ่ เขาไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยบ่น ไม่เคยถามว่าทำไมจึงต้องอยู่ลำพัง เขาเงียบ แต่ทุกคืนเขาจะจุดธูปและนั่งนิ่งอยู่หน้าพระประธาน บางคืนพระในวัดเล่าว่าเห็นเขานั่งหลับทั้งคืนตรงนั้น โดยไม่มียุงไต่ ไม่มีสัตว์ร้ายใดกล้ำกลาย เมื่อโตขึ้น เขาบวชเรียนที่วัดใกล้บ้าน จนร่ำเรียนพระธรรมได้แตกฉาน และออกเดินธุดงค์ไปทั่วแผ่นดิน จนในวันหนึ่ง เรื่องราวมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ว่ากันว่าช่วงที่ท่านเดินทางโดยเรือสำเภาเพื่อต่อทางไปยังกรุงศรีอยุธยา พายุกลางทะเลได้พัดพาเรือไปไกลเกินทิศทาง ลมแรง คลื่นสูง คนบนเรือหวาดกลัวว่าจะไม่รอด ไม่มีน้ำจืดเหลือบนเรือ ไม่มีแม้แต่เม็ดข้าวให้กิน นั่นคือช่วงเวลาที่ท่านทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคิด ท่านลุกขึ้น ยิ้มบางเบา ถอดรองเท้าเก่าๆออก แล้วเดินลงน้ำไปต่อหน้าทุกคน คืนนั้น หลังจากที่หลวงปู่ทวดก้าวเท้าลงจากเรือ ไม่มีใครเอ่ยคำใด เสียงคลื่นทะเลเหมือนหยุดลงชั่วขณะ น้ำทะเลที่ฟองขุ่นเค็มจัด เริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ บริเวณรอบรอยเท้าของท่าน กลายเป็นเหมือนบ่อน้ำจืดใสแจ๋ว ท่ามกลางมหาสมุทรที่เค็มสุดขั้ว ลูกเรือคนหนึ่งกลั้นใจตักน้ำขึ้นมาชิม น้ำจืดจริงๆ คำพูดของเขาดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ จากนั้นเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นเหมือนพายุลูกใหม่ แต่เป็นพายุของความตกตะลึง แต่ความเงียบของทะเลก็กลับมาพร้อมความเยือกเย็น ท่านยังยืนอยู่นิ่งๆบนน้ำ ไม่แม้แต่จะเปียกปลายจีวร วันนั้นทุกคนรอดตาย เรือกลับเข้าฝั่งโดยปลอดภัยอย่างน่าประหลาด แต่สิ่งที่เริ่มเปลี่ยนไปคือความรู้สึกของลูกเรือแต่ละคน พวกเขาเริ่มมีความฝันแปลกๆทุกคืน ฝันเห็นท่านเดินผ่าน ฝันว่าตื่นมาในเรือกลางทะเลเดิม ฝันว่าท่านเอื้อมมือออกมาเรียก แต่ไม่พูดอะไรสักคำ ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเจิม เริ่มพูดกับคนอื่นในเรือว่า ทุกคืนผมฝันเหมือนกัน ฝันว่าท่านหันมามองเรา แต่น้ำรอบๆตัวท่านกลายเป็นสีเลือด บางคนเริ่มไม่กล้ามองหน้าท่านอีก แม้แต่ตอนท่านนั่งสงบสงบอยู่ตรงหัวเรือ แม้ไม่มีสิ่งใดผิดปกติเกิดขึ้นจริงในตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืน ทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งมองอยู่ตลอด และแล้วเช้าวันหนึ่ง ชายชื่อเจิมก็ไม่ตื่นอีกเลย เขานอนนิ่งเหมือนคนหมดแรง ไม่มีแผล ไม่มีบาดเจ็บ แต่ดวงตาลืมโพลงมองออกไปที่ทะเล หลังจากวันที่เจิมไม่ตื่น ทุกอย่างบนเรือก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนในเรือเริ่มหวาดกลัวโดยไม่มีเหตุผล บางคนเริ่มพูดว่าได้ยินเสียงคนพึมพำภาษาบาลีเบาๆตอนกลางคืน แม้จะไม่มีพระรูปใดสวดมนต์ บางคนฝันว่าลุกจากที่นอนเดินขึ้นไปบนหัวเรือ แล้วเห็น หลวงปู่ทวดยืนอยู่ แต่ในฝันท่านไม่ใช่พระที่เปี่ยมเมตตาเหมือนเคย ใบหน้าเรียบนิ่งนั้นเย็นชาจนขนลุก เสียงในฝันพูดเพียงว่า อย่าลืม ไม่มีใครรู้ว่าหมายถึงอะไร แต่ทุกคนเริ่มนอนไม่หลับ คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คนบนเรือชื่ออ่ำลุกขึ้นมากลางดึก แล้วกระโดดลงทะเลไปเฉยๆ ทั้งที่เขาว่ายน้ำไม่เป็น เสียงตะโกนดังขึ้น ไฟตะเกียงถูกจุดขึ้นลวกๆ แต่ไม่มีใครทันช่วยอ่ำไว้ได้ พอเช้าร่างของอ่ำลอยมาแนบข้างเรือ แต่ที่น่าตกใจคือ รอยเท้าเล็กๆของใครบางคนที่มีน้ำเกลือใสเกาะอยู่ ปรากฏอยู่รอบศพ ลูกเรือเริ่มพูดกันว่า มันอาจไม่ใช่เพียงตำนาน มันคือคำเตือน บางคนเชื่อว่าท่านหลวงปู่ทวดต้องการให้พวกเขาระลึกถึงอะไรบางอย่างที่ถูกลืม บางคนเชื่อว่ามีใครบางคนบนเรือทำสิ่งลบหลู่ไว้โดยไม่รู้ตัว คืนต่อมามีคนเห็นรอยเท้าปรากฏอยู่บนพื้นไม้เปียกน้ำของดาดฟ้าเรือ แม้จะไม่มีฝนตก ไม่มีใครเดินยามนั้น จากรอยเท้าหนึ่งกลายเป็นสอง จากสองกลายเป็นแถว พวกมันมุ่งหน้าไปยังที่นอนของแต่ละคน หลวงปู่ทวดยังคงนั่งสงบเหมือนไม่รับรู้สิ่งใด กระทั่งวันหนึ่ง ชายสูงวัยในเรือทนไม่ไหว เข้าไปกราบท่านแล้วร้องไห้สารภาพว่า ข้าขโมยพระเครื่องของท่าน ขอขมาเถิด เขาวางวัตถุเล็กๆลงบนพื้น พระเครื่องที่หายไปหลายวันอยู่ตรงนั้น หลวงปู่ไม่พูด เพียงหลับตา จากวันนั้นทุกอย่างก็สงบลง คลื่นทะเลเริ่มเบาลง ไม่มีเสียงเพรียกในยามดึกอีก ไม่มีรอยเท้าเปียกบนเรืออีก เรือกลับเข้าฝั่งในอีก3 วันถัดมา แต่ตำนานยังไม่จบเพียงแค่นั้น คืนสุดท้ายก่อนเรือถึงฝั่ง เป็นคืนเดือนมืด ทะเลนิ่งผิดปกติ ไม่มีลม ไม่มีเสียงคลื่น มีเพียงแสงดาวกระพริบจางๆ อยู่บนฟากฟ้า กับความรู้สึกว่า บางสิ่งกำลังเฝ้ามอง ลูกเรือไม่มีใครหลับ ทุกคนรวมตัวกันอยู่ที่หัวเรือ แม้แต่หลวงปู่ทวดก็ยังคงนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จา แล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น เสียงตุบ ตุบ ตุบ เหมือนเท้าเปล่าเดินอยู่บนไม้เปียก เริ่มจากท้ายเรือแล้วค่อยๆเข้าใกล้ คนกล้าๆหนึ่งคนหยิบตะเกียงน้ำมันขึ้นมา เดินไปดู แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาก็เบิกโพลง เขาเห็นเงาเด็กยืนอยู่ ตัวเปียกโชก ผมยาวปิดหน้า ไม่มีเสียง ไม่มีการขยับเขยื้อน แต่ทันใดนั้น เด็กคนนั้นก็ชี้นิ้วไปยังหลวงปู่ทวด คนในเรือชะงัก ทุกสายตาหันไปที่ท่าน แต่ท่านก็ยังคงนั่งนิ่ง จากนั้นเงาเด็กก็หายวับไปกับสายลม ราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่เหลือไว้คือเสียงร้องไห้แผ่วเบา สะท้อนก้องในทะเลที่เงียบสงัด คืนนั้นเองหลวงปู่ทวดจึงกล่าวขึ้นเป็นครั้งแรก เขารอให้เรากลับไปยังที่ที่ควรอยู่ ไม่มีใครเข้าใจชัดเจน แต่เมื่อเรือกลับถึงฝั่งสงขลา หลวงปู่ทวดขอลงที่ท่าเรือเล็กแห่งหนึ่ง แล้วเดินหายไปในหมู่ต้นจาก โดยไม่หันหลังกลับ ลูกเรือไม่เคยพบเห็นท่านอีกเลย หลายปีผ่านไป คนหนึ่งในเรือนั้น ซึ่งกลายเป็นเฒ่าชราผู้ใจบุญ กลับไปยังจุดที่หลวงปู่หายไปครั้งสุดท้าย เขาพบวัดเล็กๆ ที่ถูกต้นไม้ปกคลุมรกร้าง กลางวัดนั้นมีรูปปั้นพระแก่ชรา เท้าเหยียบบนน้ำทะเลจำลอง และที่ฐานของรูปปั้นมีจารึกไว้ว่า ผู้เหยียบน้ำทะเลให้จืดเพื่อดับกระหายของผู้หลงทาง
หลายสิบปีผ่านไป เรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด กลายเป็นตำนาน กลายเป็นคำสอน กลายเป็นบทสวดในบ้านคนใต้ แต่แท้จริงแล้ว เบื้องหลังเหตุการณ์มหัศจรรย์บนเรือสำเภาในวันนั้น ซ่อนความลับบางอย่างไว้ ชายชราผู้หนึ่ง ลูกเรือคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ เคยเล่าไว้ก่อนตายว่า พวกเราลืมคำสัญญา ลืมว่าท่านไม่ได้ช่วยแค่พาเรากลับฝั่ง แต่ช่วยบางสิ่งกลับไปด้วย ย้อนกลับไปในคืนที่พายุกลางทะเลพัดโหม เรือที่หลวงปู่โดยสารอยู่ ได้ลอยผ่านเกาะร้างแห่งหนึ่ง เกาะที่ไม่มีในแผนที่และไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ตอนนั้นเองท่านหลวงปู่ขอให้จอดเรือและเดินขึ้นฝั่งเพียงผู้เดียว ไม่มีใครกล้าทัก แต่บางคนแอบเห็นว่า ท่านแบกห่อผ้าบางอย่างไปด้วย ห่อผ้ารูปทรงเล็ก หนักแน่น และขยับไหวได้เหมือนมีชีวิต หลังจากอยู่บนเกาะนานกว่าครึ่งวัน ท่านกลับมาที่เรือไม่พูดสิ่งใด แต่มีรอยน้ำตาเล็กๆบนแก้ม นั่นคือวันก่อนที่ทะเลจะปั่นป่วน ก่อนที่เรือจะหลงทาง ก่อนที่เด็กจะปรากฏในฝัน หลายคนเริ่มเชื่อว่า ห่อผ้านั้นคือวิญญาณของเด็กที่ตายบนเกาะนั้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน และหลวงปู่ในความเมตตาอันไร้ขอบเขต ได้แบกวิญญาณนั้นกลับมา เพื่อปลดปล่อยเขาให้ถึงฝั่งแห่งบุญ แต่วิญญาณนั้นไม่ได้หลับหลงง่ายๆ เขาผูกพันกับความทุกข์ กับทะเล กับความเจ็บปวดที่ไร้คนเห็น เสียงร้อง รอยเท้า ความฝันซ้ำซาก คือสิ่งที่เด็กคนนั้นพยายามสื่อ
และเมื่อสุดท้ายทุกคนสำนึกถึงคำสัญญา ถึงความเคารพ ถึงสิ่งที่ไม่ควรถูกลืม เขาจึงได้จากไปอย่างสงบ หลวงปู่ก็หายไปเช่นกัน ราวกับหน้าที่ของท่านสิ้นสุดลงแล้ว แต่ชาวบ้านยังเล่ากันว่า ในคืนที่ทะเลนิ่งสนิทผิดปกติ ถ้าตั้งใจฟัง อาจได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ปะปนมากับเสียงคลื่น หรือเห็นรอยเท้าเล็กๆ บนผืนทรายที่ไม่มีใครเดินผ่าน เวลาผ่านไปหลายสิบปี เรือสำเภาลำนั้นผุพังไปแล้ว ถูกฝังกลบอยู่ใต้ชั้นทรายริมชายฝั่ง เหลือเพียงซากไม้และตะปูสนิมเขรอะที่โผล่พ้นผิวทรายยามน้ำลด ไม่มีใครกล้าสร้างอะไรทับบนจุดนั้น เพราะว่ากันว่า หากใครเดินผ่าน จะได้ยินเสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังอยู่ใต้พื้นทราย ลูกเรือที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้น ต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตเงียบๆ บางคนกลายเป็นพระ บางคนเป็นชาวสวน บางคนหายไปโดยไม่มีใครพบอีกเลย มีเพียงชายชราผู้หนึ่ง ผู้ที่เล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกหลานฟัง ที่ใช้ชีวิตในวัดชายทะเล ปั้นพระเครื่องหลวงปู่ทวด แจกจ่ายโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ก่อนสิ้นลมหายใจ เขากระซิบกับหลานชายว่า หากเจอรอยเท้าในน้ำจงกราบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะสำนึก วัดร้างที่หลวงปู่ทวดเคยหายตัวไป ภายหลังได้รับการบูรณะ กลายเป็นวัดเล็กๆ ที่ชาวบ้านศรัทธา ไม่มีใครแน่ใจว่า หลวงปู่ยังอยู่หรือไม่ แต่ทุกปีในวันครบรอบที่เรือออกจากท่าครั้งสุดท้าย จะมีคนฝันเห็นพระชรา นั่งสงบอยู่ริมทะเล ไม่มีคำพูดใด ๆ มีเพียงสายตาเมตตาและรอยยิ้มบางเบา เป็นรอยยิ้มของผู้ที่เคยเหยียบน้ำทะเลให้จืด ไม่ใช่เพื่อแสดงปาฏิหาริย์แต่เพื่อดับกระหายแห่งความหลงลืมในใจมนุษย์ และเพื่อพา บางสิ่งกลับบ้าน เรื่องที่คุณเพิ่งฟังจบไป อาจเป็นแค่ตำนาน หรือบางทีอาจยังคงมีใครบางคน เฝ้ามองอยู่ในเงามืดของความทรงจำนั้นเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ